ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปดูสิ่งของสุดว้าว พูดคุยกับเรื่องราวสุดพิเศษ และพาไปทานอาหารแสนอร่อยในรูปแบบต่างๆ ซึ่งวันนี้เราขอพาคุณผู้ชมไปอีกหนึ่งสถานที่พักผ่อนของครอบครัว กับกิจกรรมมากมายที่ให้ร่วมสนุกไปด้วยกัน และพาไปบุกร้านสุกี้ต้นตำรับจีนสไตล์ฮ่องกง ที่เสิร์ฟวัตถุดิบสุดพรีเมียม และพิเศษสุดกับน้ำซุปที่ได้กินแล้วต้องร้อง
อร่อยมาก
<laughs> อย่าไปรุนแรงกับคุณผู้ชมเนี่ยแต่จริงๆมันจบนะคำเดียวคืออร่อย
จบปะ มาแล้ว ใช่
ประเดิมช่วงแรกไปคุยเรื่องราวดีๆ กับหญิงแกร่งสู้ชีวิต สู่นักธุรกิจเทรนด์ใหม่ เขาคนนี้จะเป็นใครไปชมพร้อมกันกับช่วงคุยติดโบ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดบาร์
ภารกิจติดโบ วันนี้แน่นอนนะคะอยู่กับเราสองคนค่ะแอร์พันธิลาและพี่โบนั่นเอง
แน่นอนครับสองพิธีกรที่หน้าตาดีที่สุดในประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ
โอ้ยทำไมคนอื่นเขาไม่ว่างเหรอ
อ่ะ ไม่รู้เขาว่า
ช่วงนี้เขากักตัวกันใช่ไหม
เออช่วงที่ใครไม่ว่างเราว่างอ่ะเพราะเราแข็งแรง
เออ เออได้
เราไม่เป็นไรง่ายๆหรอกแต่จะบอกไว้เลยว่ารายการของเราเนี่ยมีแต่เรื่องราวที่
ค่ะ
Exclusive สุดๆโดยเฉพาะแขกรับเชิญของเราน้องแอร์
ถูกต้อง โอ้โห exclusive มากๆนะคนนี้นะแอร์ว่างั้นเราไปดูภารกิจกันเลยดีกว่าพี่โบ
แน่นอน อ้าวขอภารกิจเลยครับผมนี่ภารกิจจากวิสกัสนะครับเขาบอกว่าอะไรน้องแอร์
ตามหาหญิงแกร่งสู้ชีวิตสู่นักธุรกิจเทรนด์ใหม่สุดปัง
เฮ้ยอยากรู้แล้วว่าเป็นใคร
เฮ้ย นั่นน่ะสิพี่โบ
ต้องสุดปังแน่นอนกันแล้วไปเจอเขาเลยดีกว่าครับ
ตามมาเล
ไปลุย
ย
อ่ะตอนนี้เรามาอยู่กับพี่ปันแล้วนะครับสวัสดีครับพี่ปันครับ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ปันทำไมชวนโบกับแอร์มาที่เนี่ยที่นี่มีอะไรยังไงครับพี่ปัน
นี่ที่นี่เป็นสถานที่ในการทอผ้าค่ะนะคะก็พี่เป็นคนชอบอะไรที่มันสวยๆงามๆแล้วก็
ครับ งานประดิษฐ์อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่มันเหมือนกับเราได้ฝึกสมาธิ
ครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่าอะไรก็ตามที่เราทำเองเนี่ยมันมีคุณค่า
ใช
อืม
นั่น่แหละ
มีชิ้นเดียวในโลกนะจ๊ะ
จริงอันนี้ถูกต้อง
ชิ้นอื่นสวยหมดเละที่ชิ้นเรานี่แหละเละที่ชิ้นเรานี่แหละ
<laughs> แต่มันก็เป็นงานฝีมือที่เราตั้งใจทำจริงๆงั้นเราเข้าไปดูเลยดีกว่าพี่ปัน
ได้ตามมาเลยค่ะ
ไปเลยฮะ ครับผม ตามมาเลยวัยรุ่น นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครูโบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณครูโบแนะนำหน่อยว่าอุปกรณ์ต้องมีอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะตัวนี้เป็นงานทอผ้านะคะ ก็คืออุปกรณ์ของเราจะมีเป็นพวกประเภทของไหมนะคะ
ครับ
เป็นพวกไหมผ้ายืด
ครับ
ไหมแฟนซี
อืม
แล้วก็ตัวนี้ อาจะเรียกว่ากี่เฟรมนะคะ
กี่เฟรมกี่
ใช่ค่ะเป็นกี่เฟรมใช่ค่ะใช่ก็คือเดี๋ยวเราจะเริ่มดูโครงสร้างกันก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มทอจากด้านล่างกันก่อน
กี่เฟรมอย่างเงี้ยเหรอฮะ อืม
เราจะนับมาเส้นที่สิบของแต่ละฝั่งนะคะ วิธีการดึงไหมออกมาประมาณสองแขนนะคะ
ครับ
สองแขน
ดึงออกมายาวๆเลย
ดึงไหมปกติมันจะใช้สางขึ้นมาสี่นิ้วฮะดึงไหมขึ้นมาอย่างนี้
อะไรอ่ะ
ไหมไงเนี่ยดึงออกมามันจะได้หลายๆเส้น
นะคะดึงดึงออกมายาว
แล้วทำไมไหมเป็นอย่างเงี้ย ไหมอะไรอะคุณ
เชิญคุณบอลต่อได้ครับ
ๆนับด้านละสิบนะคะ
เนี่ยมี mark อยู่ตรงนี้
อ่ามี mark นะคะแล้วเราก็จะใช้อันนี้สอด
ทั้งสองอันเลย
อ
ใช่ค่ะสอดสอดืไปด้านหนึ่งก่อน
ม
ครับ
นะคะแล้วเราก็จะมัดปม
โอเค
ประมาณนี้นะคะ
โอเคครับด้านใดด้านหนึ่งก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ด้านใดด้านหนึ่งก่อนค่ะ
โอเคงั้นไป
เดี๋ยวเราจะเริ่มจากมุมใดมุมหนึ่งจนมาถึงอีกมุมหนึ่งนะคะก็คือเราจะข้ามหนึ่งเส้นยกและลอดใต้ด้านล่างมาเลยค่ะ
ครับ ครับ อ๋อนี่
ใช่ค่ะแล้วก็ถึงด้านล่าง
อ๋อก็อย่างนี้ไปเรื่อย
ใช่ค่ะแล้วก็จนถึงที่เรา mark แล้วเราดึงค่ะ
ๆโอเคครับอ๋อแล้วก็
เราจะทอแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
จนมาถึงฝั่งนี้แล้วก็ดึงอ๋อ
ใช่ค่ะ อ่าเดี๋ยวพอเราทำอ่าทั้งหมดหกแถวแล้วแล้วทีนี้เราจะค่อยๆขยายให้เขาใหญ่ขึ้นนะคะ
ครับผม ครับ
นับเพิ่มไปอีกด้านละสองแถวนะคะแล้วหลังจากนั้นก็จะทอไปอีกประมาณ
โอเค
หกถึงเจ็ด แถวเหมือนเดิมแล้วเราก็จะค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะจนทอขึ้นมาเป็นส่วนของ
ครับ
ตัวกว้างๆที่สุดนะคะแล้วเราก็จะค่อยๆทอมาอีก
อ
ด้านบนืโค้งๆกันแล้วก็จะค่อยๆลดใช่ค่ะ
ม พอมันเริ่มรู้เทคนิคมันก็ก็ก็ไม่ได้ยากมาก
ใช่ใช่ค่ะมันจะเป็นฟอร์มแบบสี่เหลี่ยมๆค่อยๆเพิ่มค่อยๆลด
เหมือนกันสารเนาะ
ใช
ใช่ค่ะเป็นเหมือน่งานสานเลย
เด็กๆที่เราสาร
สนุกดีเหมือนกันเนอะยิ่งช่วงโควิดที่เรา work from home มีเวลาก็เนอะไม่เครียดเนอะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ทำอย่างนี้เพลินๆได้ผลงานด้วยอ่ะ
ของแต่งบ้าน
ก็ไม่มีอะไรมาก
ทำไมคะ
ผ่านไปแล้วครึ่งทางค่ะ
เธอฉันก็ได้เหมือนกันนั่นแหละอย่ามาคิดอุ้ยโอ้โ
เย้ เก๋
พี่
ห
รายเยอะรายเยอะรายเยอะ
ปันเก๋อะ สีเยอะนี่คือเรื่องสีสัน
ใช่ใช่เป็นคนมีอะไร
ของพี่แอร์ก็หวานหวาน
ยิงหวาน
ต้อง อันนี้เนี่ยแล้วแต่เราดีไซน์เอง
ใช่
ใช่
ครูบอกอยู่แล้วแต่จินตนาการเราครู
ใช่ใช่
แล้วแต่ความชอบ
ก็มีอุปกรณ์โทษนะคะครูคะในส่วนของเออบิกินี่ด้านบนหนูขอเป็นมีสองเม็ดได้ไหม อย่างนี้ได้ไหมคะ
ปิดหัวแต่จะคุณบิกินี่ด้านบนจะมีจุกอย่างนี้เหรอคะ
แปะแค่นี้
มันจะดีเหรอคะ
สะดวกแบบนี้ได้ไหมคะครูจะ
สะดวกแบบนี้
แล้วแต่เราตกแต่งได้เลยค่ะ
จะได้เสร็จแล้ว
อยู่ใช่ไหมคะ
เออ <laughs> กลัวไม่อยู่จังเลยคือจริงๆทำอย่างเงี้ยมันต้องวางแผนเหมือนกันนะครูโบฮะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เปรียบเหมือนกับการทำงานของพี่ปันมันก็ต้องวางแผนแบบนี้เหมือนกันป่ะ
ใช่ใช่พี่ว่าจริงๆการที่เราทำผ้าเนี่ยมันก็มีต้องมีการวางแผนก่อนเนอะว่าเฮ้ยเริ่มต้นต้องทำยังไงระหว่างทางมีอะไรหรือเวลาที่เราเจอปัญหาหรือเราแบบอาจจะถักผิดเราต้องถอยกลับยังไง
ครับ อืม ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นพี่ว่าการทำการเล่นที่เรามาทอผ้าแบบเนี้ยมันได้ฝึกสมาธิ
ครับ อืมอันนี้จริง
นะคะแล้วก็ใช่แล้วก็ฝึกในเรื่องของการวางแผนว่าเฮ้ยแล้วเราจะทำยังไงให้มันออกมาสวย
อ่า
ได้ดังใจเราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่ว่าอันเนี้ยสำคัญ
เนาะเหมือนเป็นการฝึกกันไปในตัวนะครับอ่ะแล้วตอนนี้พวกเราสามคนมาครึ่งทางแล้ว
ใช่ใช่
ต่อไปก็คืออย่างที่แอร์บอกใช่ไหมฮะ หาอะไรมาประดับตกแต่ง
ใช่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำส่วนของด้านบนโค้งๆกันก่อนนะคะ
หัวใจบนก่อน
อ่าหัวใจบ
ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเลือกอุปกรณ์ทั้งหมดมาตกแต่งกัน
น
โอเค
เขาเขาเรียกเกาะอกอ่ะ
ค่ะ
ก็ก็
ไม่ใช่หัวใจบนเนี่ยอันนี้หัวใจหรือชุดว่ายน้ำคะพี่
เป็นวันพีชเป็นวันพีช
อะไร
เห็นป่ะ
เออ
มันเป็นชุดว่ายน้ำที่เธอทำเธอไม่รู้เลยเหรอพี่โบมันเป็นชุดว่ายน้ำ
เออ
จินตนาการคือเป็นศูนย์จริงๆอ่ะโอเค
หัวใจอะ
เดี๋ยวผมพันกลับก่อน
โอเค
เหมือนเดิมนะคุณโบนะไล่กลับเหมือนเดิม
ใช่ใช่ค่ะ
ลงขึ้น ลง
นี่เป็นไงเป็นไง
ของพี่ก็เสร็จแล้วพี่ปานเรียบร้อยใช่ไหมฮะ
โอ้ ยสวยอ่ะ
นี่
นี
น่ารักเนอ่ะแต่ละคนก็มี
เออ
บิกินี่ของเราอ่ะ
สไตล์ของตัวเอง
โอ๊ย
ไม่ใช่หัวใ
แต่ได้อยู่ได้อยู่
เอ
จ
นี่
อ
ถือว่าเป็นการทำครั้งแรกนี่ถือว่าใช้ได้ไหมครับครูโบครับ
ใช้ได้เลยค่ะ
ครับผม
ฝีมือดีมากเลยนะ
นี่
ก็พูดไป
เออนี่ก็ไม่ไม่ก็ไม่ได้
เขินหมดเลยอ่ะ
เออ
ตั้งใจมากนะแต่มันออกมาดีอะเนาะพี่
ใช่
ใช่ไหมดีใจเนาะ
ปันเนาะ ครูโบครับ ถ้าตอนนี้คุณผู้ชมดูแล้วสนใจอยากจะพาลูกหรือว่าอยากจะมาทำเองแบบนี้เนี่ย ติดต่อมาได้ที่ไหนวันไหนยังไงได้บ้างครับ
ค่ะ ชื่อร้าน Pumpkin Art Town นะคะ เปิดตั้งแต่วันพุธถึงวันอาทิตย์นะคะเวลา
หยุดจันทร์อังคาร
ใช่ค่ะ อยู่วันจันทร์อังคารนะคะ ตั้งแต่เวลาเก้าโมงถึงสองทุ่มนะคะ
โอ้ยยาวๆอยู่นะ
ใช่ค่ะ
ที่นี่ดีมากเพราะผมเคยพาภรรยากับลูกมาที่นี่แล้ว แล้ว
ค่ะ
อืม
ก็แบบมีกิจกรรมเยอะมาก มีอาหารให้ทานอาหารเขาอร่อยมาก
อืมอืม
แล้วก็กิจกรรมเขาเยอะเขามีหลายซุ้มนะที่เนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ มีทั้งเป็นพวกงานเพ้นท์งานปั้น แล้วก็พวกงานบ้านผ้าค่ะ
อุ้ยชอบ
อืม
สนุกสนุกดีๆนะมานั่งครับ
มากเลยอ่ะ
ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณครูโบด้วยนะคร
ค่ะ
ขอบคุณนะ
ับขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
คะสวัสดีค่
ครับ
ค่ะ
ะ
ส่วนพี่ปันเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อไหมน้องแอร์
ใช่ก็พี่ปานบอกว่าเดี๋ยวจะทำต่อเดี๋ยวจะสานต่อหน่อยแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับไปคุยกับพี่ปานกันค่ะอุ้ยโชว์เหรอ
ครับ ได้จ้ะ นี่
ช่วงหน้าไปพูดคุยข้อคิดดีๆกับเส้นทางของหญิงแกร่งสู้ชีวิตสู่นักธุรกิจเทรนด์ใหม่
คือจุดเปลี่ยนหนึ่งที่ทำให้พี่เริ่มคิดใหม่ทำใหม่คือเพื่อนเซลล์ขับรถแล้วเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต
อืม
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตแบบนี้มันไม่ปลอดภัยอะวันนั้นพี่ก็เลยรู้สึกว่าพี่ใช้อาชีพเซลล์ไม่ได้ละ
ครับ
พี่จะตะลอนตะลอนตะลอนแบบนี้ไม่ได้ละ
ช่วงหน้าห้ามพลาด